สวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนคลับทุกหม่องทุกบ่อนครับ บรรยากาศ ที่บ้านหนองคูครับ หลังจากเดินทางมาจากกรุงเทพครับ จากพระประแดง กำลังฉาบครับ ช่างมาจักคนครับ สองบ่
มีมาสอง มันมาเก็บงาน
อ๋อ
เอามาฉาบค่อยสิมาหลายคน
จับเสียมไว้ก่อนบ่
ครับ เอาเสียมก่อนสองคนมื้อนี้ มื้ออื่นค่อยสิมาหลายคนมาฉาบ
ใกล้แล้ว เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้ว
สองมื้อก็น่าจะแล้วอยู่ สองมื้อน่าจะฉาบแล้วอยู่
ครับ
เหลือแต่สแตนเลสเพิ่นมาติดละ
สแตนเลสเพิ่นก็สิเฮ็ดมาแต่บ้านแล้วเนาะ เพิ่นวัดมาเนาะ
ครับ วัดแล้วก็เฮ็ดมาแต่บ้าน
สแตนเลสติดมื้อเดียวก็แล้ว
แม่น
แต่อันนั้นอ้อมเบิดทุกข้างนั่นยังมื้อเดียวนี่
เพิ่นเฮ็ดมาเพิ่นติดมื้อเดียวหั่นล่ะ
ครับ
โอ้ย อยู่บ้านเฮาคือเย็น
ลมดีเนาะ ฝนตกบ่เมื่อวานนี้ ฝนตกอยู่บ่ช่าง
บ่ครับฝนบ่ตก
บ่ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วครับ
พ่อมาพี่
เออ เดี๋ยว
มา
เบิ่งกำแพงก่อน เพิ่นเอาหยังมาส่ง
มาพี่ มันแดด
อ๋อ ส่งเมื่อกี้นี่บ่ เบิ่งนี่หยัง
ใช่ คือหยังมาให้หลาย
เสื้อบ่
ชุดอีหยังล่ะนี่พ่อ
ชุดออกงานบ่
ชุดออกงานอิหยังกันสิพ่อใส่ลองเบิ่งติล่ะเป็นชุดอิหยัง
ชุดราตรี
มันบ่แม่นชุดฮัดเด้นี่
โอ้โหของผู้ใด เบิ่งชื่อเพิ่นเบิ่ง บ่แม่นชุดอันนั้นบ่
ชุดออกงานหยังไผสิไปกล้าใส่ออกงานเนาะโอ้ยบอกไปเลย
อันนั้นชุดเพชรบ่น่ะ นั่นทางใต้น่ะ
อ๋อนี่ชุด
นั่นชุดเพชรทางใต้ นี่ชุดออกงานบ่
ใส่บ่
โอ้ยใส่ตัวใด
นี่อันนี้
นี่ชุดเพชรแม่นบ่บ่แม่น
แม่นสิแม่น
คือมีเพชรนำ
ชุดอีหยังมาสู
ชุดราตรีชุดยาวๆนะชุดเดทเขาเอิ้นบ่แม่นบ่
อ๋อเป็นชุดราตรีชุดราตรี
ชุดราตรีอันนี้เพชรแม่นบ่
แม่นจ้ะ
เพชรจักรรัตน์
ขายได้บ่
เพชรแท้บ่
แบบว่าหัวเพชรแท้บ่อ๋อเป็นชุดนั่น
เพชรแท้บ่นี่
อ๋อมันเป็นชุดออกงาน
เออตัวนั้นเขาสวมทางในแม่นบ่ตัวแรกนั่น
แม่นเป็นชุดออกงาน
นั่นๆๆตัวแรกเห็นบ่ที่ว่าชุดอิหยังที่ว่านั่นนะ
อ๋อใช่แล้วเป็นชุดออกงาน
เออโอ้ยงามเลยนี่ ที่แรกนึกว่าแต่มีแต่ตัวนั้นบ่
แม่น
มันต้องใส่ตัวนั้นทางในแล้วใส่ตัวนี้ทับ
ใช่เลย
ตัวแรกบ่แม่นบ่
บ่แม่น
บ่แม่นบ่
คนละตัวเด้พ่อ
บ่แม่หยังมีชื่อบ่
อันนี้ซื้อ
แม่อันกล่องไหมเพิ่นส่งมาโอ้บรรยากาศดีแท้มื้อนี้เป็นตานอนเล่น
เย็นอีหลี
เย็น เย็นสบายเลย เสื้อกะ
แจก
อยากได้ก็แวะมาหาอยู่บ้านได้ครับช่วงนี้2-3มื้อนี้อยู่บ้านนะครับ
แม่หญิง
แม่หญิงบ่แม่นบ่
ช่อปากกา
จากไสจังหวัดใดแม่หญิงตัวนั้นเป็นชุดหยังอันแรกนั่นลองเบิ่งเบิ่งมันคือเป็นแบบนั้น
ยาวโพด
บ่แม่นอันแรกนั่นมื้ออื่นไปร้อยเอ็ดครับ กลับมาศรีสะเกษ วันที่ 1 มีนานี่ครับ ที่จะถึงนี่ ส่ำงานบ้านหนองคูครับ บ้านติดกันเลยครับ ใกล้ๆ กับสนามโรงเรียน ชมฟรี งานของท่านนายกแจ๋ว วันทา บุรกร ใจใหญ่ใจสปอร์ตครับ จ้างหมอลำ 300,000 กว่า ให้พี่น้องได้เบิ่งฟรีครับ ส่ำงานบ้านหนองคูแหละครับ ติดกันเลย ถ้าพี่น้องมางานโรงเรียน งานวัดบ้านหนองคูก็ ถ้าแนมอยู่โรงเรียนก็เห็นเวทีแหละครับ ติดกัน ใกล้ๆ กัน
อิหยังล่ะบัดนี้
เพชร เพชร แม่นบ่
บ่แม่นนะ พระเด้นี่
พระบ่
แม่นพระ เอา พระ
พระ อ๋อ เพิ่นส่งพระมาให้ เดี๋ยวเบิ่งก่อน
ไปใส่ละเบิ่งในถุง
โอ้ย ใส่จั่งใด ให้แม่หน่อยใส่
โอ้ย
โอ้ ยังสวยเลยครับ หลวงพ่อหยังน้อนี่ หลวงพ่อกวย ครับ เพิ่นส่งพระมาให้ จังหวัดชัยนาท ชุดอิหยัง ชุดคอนเสิร์ตบ่ แม่นบ่
ใส่ออกมา สวยอยู่เด้
สวย เฮ็ดรีดใส่อันนั้นเขามันก็งามแล้ว
หมดเบิ่งพ่อ
งามอยู่
เอาไปให้แม่เบิ่งก่อน
ขอบคุณพี่น้อง FC ทุกหม่องทุกบ่อนครับ ฝากพี่น้องติดตามแหน่เด้อครับ กดติดตามแหน่ครับ ช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งลำเพลิน Official ครับ ทางเพจเป็นพ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจ เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ